พบกับผมอีกแล้วนะครับเซลแบงค์ กับเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนคร วันนี้มีรถอีกหนึ่งรุ่นมานำเสนอ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Attrage ตัว GLX เครื่องยนต์ 1.2 ประหยัดน้ำมัน ครับ เดี๋ยวมาดู ข้างหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้รถสวยรถเดิมครับผม ปี 2019 งวดถูกๆครับคันนี้ ส่วนตัวนี้เป็นล้อแม็ก แถมให้ครับ เป็น ขอบ 15 ครับผมเดี๋ยวมาดูรอบๆคันครับ ครับ แต่ตัวนี้มีแถมกล้องหลังให้ด้วยนะครับ1ตัว เอาไว้มอง เวลาถอยจะได้ปลอดภัยครับผม รถสวยๆส่งงวดถูกๆราคาเบาๆ ครับ เดี๋ยวมาดู ด้านในกันนะครับ ด้านในก็เหมือนเดิมครับเป็นเบาะหนัง ครับ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ไม่ใช้งาน 48,000 กว่าโลครับถือว่าใช้งานน้อยมาก ถือว่าเจ้าของรถดูแลรถได้ดีครับสะอาดสะอ้าน <coughs> ส่วนห้องเครื่อง เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 ครับ ใช้น้ำมันได้ E20 ก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้ ครับ เครื่องยนต์สะอาดสะอ้าน เดิม ทุกซอกทุกมุมครับแล้วก็ตัวนี้ก็มี ABS ด้วยครับระบบความปลอดภัย <coughs> ครับ เดี๋ยวมาดูราคานะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 288,000 บาทครับ ส่งงวด 4,000 กว่าบาทครับผม ถ้าใครสนใจก็โทรมานะครับ 0981973957 หรือ add ไลน์มาก็ได้ครับเซลแบงค์เดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้ครับ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาหาคันมารีวิวใหม่ครับผมขอบคุณมากครับ